อากาศเช้าวันนี้ดีครับ ตอนแรกนึกว่าจะมีฝนซะละ เสียงครึมๆมาใหญ่เลย แต่พอออกมาก็เรียบร้อยดีครับ แต่ครึมๆนิดนึง คิดว่าไม่น่าจะเจอฝนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางด้านนู้นกันนะอันนู้นคือโรงกลั่นมาบตาพุดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปด้านนู้นกัน ไปครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่า อยู่ที่หาดแสงจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดระยองครับ วันนี้ก็จะ ปั่นเล่นอยู่แถวๆตัวอำเภอนี่แหละ ก็เป็นชายหาดที่มีระยะ ทางไม่ ไกลมากนะครับ อยู่ในตัว อำเภอเมือง ด้านซ้ายมือของผมนะครับ ก็จะเป็นแนวชายหาด แล้วก็เขาทำเป็นแนวหินปะการังนะครับ เพื่อป้องกันการ เซาะของคลื่นนะครับ สำหรับหาดแสงจันทร์สิ่งที่ น่าสนใจก็มีอีก อย่างหนึ่งนะครับ นอกจาก ชายหาดที่ เงียบเงียบสงบสวยงามแล้วก็ยังเป็นพื้นที่ที่ ชาวบ้านเขามาทำการประมงกันนะครับ เป็น แล้วก็ประกอบเป็น อุตสาหกรรมในครัวเรือนนะครับ มีทั้งด้านฝั่งตะวันตกแล้วก็ด้านตะวันออกนะครับหาดสุชาดา อยู่ทางด้านตะวันตกของหาดแสงจันทร์นะครับหาดแสงจันทร์นี่อยู่ด้านทิศตะวันออกนะครับ ของถนนเส้นนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านซ้ายมือก็เป็นอุตสาหกรรม ในครัวเรือนนะครับ ชาวประมงพื้นบ้านนะครับ แล้วก็พร้อมกับขายอาหารทะเลด้วย แต่เนื่องจากเป็นช่วงเช้าเนี่ยนะครับ ก็จะ เงียบนะฮะยังไม่มี ลูกค้ามานั่ง ยังไม่มีการเปิดร้านนะครับ หาดสุชาดานะครับ ตอนนี้เขาว่ามีร้านอร่อยหลายๆร้านอยู่ด้วยกันนะครับ ร้านขายอาหารทะเล แล้วก็บรรยากาศก็น่านั่งนะครับ ดูแล้วก็ เงียบเรียบสงบ ช่วงนี้ครับเรามา แล้วก็ ขี่เล่นกันนะครับ ตอนนี้มุ่งหน้ายัง ปีกด้านตะวัน ตกของ ระยองเนี่ยทางด้านหน้า ขวามือผมนะครับ ก็จะเป็นเพิงที่เขา มีอุตสาหกรรมประมงพื้นบ้านขายกัน นะ ตอนนี้เริ่มมี เอาออกมาวางขายกันแล้วนะครับ มีพวก กะปิน้ำปลาอาหารทะเลต่างๆ ตอนนี้เรากำลังจะถึงแหลมเจริญแล้วนะครับ เป็นสุดขอบของ ชายหาดแสงจันทร์ อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ นี่ด้านขวามือผม ซอย ตรงนี้นะครับ มีสวนสนทางด้านขวามือเนี่ยนะครับ แล้วก็มีกาแฟฮิปๆด้วย ลมทะเลเย็นๆนะฮะ ฟินน่าดูเลย แต่เมื่อวานฝนตก นะครับ ปากน้ำระยอง ปากน้ำระยองในประภาคารนะครับประภาคารระยอง ได้ครับได้ครับ นี่ครับพี่ๆเขาอยู่ที่ระยองกัน แจ๋วเลยโชคดีมาก เดี๋ยวเราทานกาแฟฮิปๆกัน นี่ โอโซนสเตชันคาเฟ่เดี๋ยวแวะเข้าไปดูครับ กาแฟฮิปๆนะครับ ริมชายหาด แหลมเจริญนี่ กาแฟครับ เห็นไหม เวลา 8:07แล้วอยู่ที่แหลมเจริญครับ บริเวณหาดแสงจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดระยองครับตั้งแต่เช้าเลยนะวันนี้ก็มานั่งอยู่แล้วพี่ๆเขามีพิเศษ ครับผมยินดีครับ นี่ครับ ออกกันมาจาก แหลมเจริญนะครับ บริเวณปลายแหลมของหาดแสงจันทร์ อำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ เนี่ยครับหมู่บ้าน